สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามค่ายท่านสทชัชวาลหรือว่าท่านสทสวนครับพิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ พี่น้องอาจสิแปลกตาไปมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนสีเสื้อเด้อพี่น้อง <laughs> เสื้อหมานบ่ได้ใส่มื้อนี้ <laughs> หมานสุโต
หมานสุดโตนเลย ครับ
อ่ามื้อนี้ท่านสทสิเปิดทั้งหมดสามสาวนะท่านเนาะ
ครับ
อ่าสามสาวเพื่อบ่เป็นการฮ้อนไปกว่านี้พี่น้อง <laughs> บ่ายโมงกว่าแดดเปรี้ยงสีงามครับแดงองค์ตรงเลยแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อย
ห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบครับ ผิวละเอียดเนาะท่านเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นงัวแบบผิวงามครับเหลี่ยมยุบๆเลยพี่น้องแข้งขาตรง แข้งขาใหญ่ครับข้อสร้างงามจักเดือนละงัวแม่นี่
ก็แม่นี่สิเข้าสองปีแล้วครับ
อายุ สิเข้าสองปีแล้วนะครับเนาะ
ครับ
สิเข้าสองปีแล้วนะครับท่านในผสมเป็น
ครับบ่ทันผสมครับ แต่ว่าเพิ่น
เป็นเป็นแม่สาว
เป็นสัตว์เทื่อหนึ่งแล้วครับ
เป็นสัตว์เทื่อหนึ่งล่อรอบสองนะครับ
ครับรอรอบสอง
ข้อสร้างงามนะครับเรื่องบักพร้าวงามคลิปหูดำออกโบดหูเสมอปากนะท่านเนาะ
ครับ
หน้าหวานนะครับ แข้งขางามเล็บงามเลยพี่น้องเมืองที่ล่ะ นุ่มซีเต่านะท่านเนาะ
ครับ
นุ่มซีเต่างามนะครับ ท่ายผ้าผ้าเบิงถ่ายพี่น้องโอ้ยถ่ายงามแฮงนะครับ ถ้าเต็มกว่านี้มันสิจึงพึ่งเลยนะท่านเนาะเพราะว่าขาเพิ่นงาม เปิดเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
เปิดไว้เจ็ดสิบเอ็ดครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาท ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามีซื้อหรอบ่
บ่ครับยังบ่ทันมีชื่อครับ
ท่านมีซื้อง้อพึ่งเขามาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับว่าเพิ่งเข้ามา
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาท ราคาห้องพี่น้อง สีแดงองค์ตรงเลยผิวละเอียดแห้งนะครับ เป็นอ่ามีเลือดบามันเนาะท่านเนาะ
ครับ
มีเลือดบามันนำนะครับ หลังเปเลดเฟดพี่น้องแล้วก็ ถือว่ากล้ามเนื้อดีเนาะท่านเนาะกล้ามเนื้อดีแห้งเจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาท ราคาห้อง
ครับ
นี่คือแม่ที่หนึ่งอ่ะไปเบิ่งแม่ที่สองเลยครับ แม่ที่สองแม่ไดนอแม่ที่สองเอาแม่เอาแม่น้อยนี่ก่อนเนาะท่านเนาะแม่น้อยนี่ครับท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้อง แข้งขายาวใหญ่พร้อมงวดจักเดือนละท่านนี่ท่านสทใช่ล่ะ <laughs> อ๋อผูกงัวอยู่งวดจักเดือนละครับแม่น้อยนี่
กว่าสิบเจ็ดเดือนแล้วครับ
สิบเจ็ดเดือน
ครับ
โอ้ยบ่อาบน้ำเลยเลยสาวหน่อยนี่ <laughs> ฝนตกพี่น้องอ่าคอกมันจืดเนาะครับเนาะแต่ว่าน่าสนใจพี่น้องโค่นหางเปเลดเฟดเลยครับงัวท่านนี่เต็มปันไดนะท่านเนาะสิบเจ็ดเดือนนะครับลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแข้งขางามนะครับข้อสร้างงามโอ้เดี๋ยวพาจูนที่พาเบิ่งท่านนี้นิดนึงนะครับหนาหวานนะครับอ่าเคยยังก่อนขวัญอยู่หมองนางทับเนาะท่านเนาะ
ครับ
ครับเปิดไปจะได้ครับแม่เนี่ย
แม่นี่เปิดไว้หกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ราคาห้องข้อสร้างงามพี่น้องอู้เดี๋ยวพาเบิ่งด้านข้างนิดนึงเนาะครับเนาะ เรื่องกระชับนะครับนมซีซีบ่ซีเต่าพอดีพี่น้องอาจจะบ่เห็นเพราะมันมืดนะครับ นมซีเต่าลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทงัวอายุ สิบเจ็ด เดือน
ครับ
ครับแม่สาวอนาคตไกลครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์แม่หนึ่งนะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งแม่ที่สามครับป่านนี้แม่ที่สามนี่กับแม่สาวคือกัน แม่นบ่ท่าน
ครับ
แม่สาวคือกันครับท้ายสูงประมาณ ร้อย เกือบเกือบร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยสี่สี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าบ่
ครับ สี่สิบห้าบวกเกือบห้าสิบพุ่นละ
เกือบเกือบห้าสิบนะครับ
ครับ
แดงองค์ตรงเลยพี่น้องงัวหนังหนาครับแม่นี่อันที่เห็นเป็นปานเป็นปานบ่แม่นหยังได้พี่น้องขี่ <laughs> ขอกมันจืดฝนมันตกนะครับ แข้งขายาวนะครับเรื่องกระชับข้อสร้างงามครับหนังหนาพี่น้องแม่นี่พ่วงหางยาวนะครับเบิ่งที่ละอุ้ย หางเพิ่นบ่คือหมู่แม่นี่หางเพิ่นหางเพิ่นสิมีนั่นขนลูๆเข้ามาเป็นคู่เนาะ
ครับ
เนาะท่านเนาะ
ครับ
งามนะครับหลังเปเลดเฟดพี่น้องอายุเพิ่นจักเดือนแล้วครับงัวแม่เนี่ย
ว่าเขาสองปีแล้วครับนี่
จะเข้าสองปีแสดงว่า มันขึ้นแล้วบ่
ครับคือเป็นสัตว์เทื่อนึงแล้วครับพร้อมสมคือกันครับนี่
เป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้วพร้อมสมนะครับ
ครับ
ข้อสร้างงามพี่น้องเมืองที่แล้วโอ้ยย่นตุ๊บเลยครับเปิดไว้จะได้ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาเบิงเล็บ เล็บงามหน้าขาดำคลิปหูดำออกโบดงัวสามแม่นี่ว่าเป็นว่าเป็นแม่พ่อแม่เดียวกันพี่น้อง
ว่าแม่นี่มันมาน้ำกันนะครับนี่
<laughs> มาน้ำกันอ๋อ
แต่ว่ามันบ่ได้แยกกัน
จำโอ้สมพ่อเพิ่นอยู่น้ำกันตลอด
ครับ
เอ่องัวอยู่น้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ่อซื้อคู่ก็ได้ <laughs> ซื้อแพ็คคู่กับไปส่งคู่
เพราะว่าผมเอามาเป็นครูคือกันนะ
เอามาเป็นคู่คือกันอัน อันล่อง เซิร์ฟเซิร์ฟบอกพี่บอกน้องกันนะท่านสทคู่นี่ให้เท่าใดนี่ราคาราคาเอาเนี่ย
ให้พี่น้องถ้าสนใจก็ให้มาฮอดมาถึงซะก่อนครับ
<laughs> จังมาต่อเนาะ
ครับ
โอ้แม่นี่บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้อง
มีหยังก็มาคุยกันซะก่อน
ครับลำโตยาวได้แม่นี่แต่ว่าง่วยังเป็นสาวหน่อยอยู่ครับท่านนี่เต็มปานใดเนาะท่านเนาะแต่ว่าแข้งขางามครับ
ครับ
อ่าไล่ราคานิดนึงครับแม่นี่เท่าใดฮะ
แม่นี่เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ครับ แม่นั่นหกพันโอ้อ่อนหกหมื่นเจ็ดพันครับ
หก หกหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็เจ็ดหมื่น
แม่นั่นเจ็ดเจ็ดหมื่นหนึ่งพันครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนี่คือสามสาวที่ท่านสทชัชวาลเพิ่นเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งราคามื้อนี้ครับท่านใดสนใจก็ฝากโทรมาหาเพิ่นเนาะท่านสท
ครับ
ให้พี่น้องโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าสามหก
ครับ
ห้าสามหกแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ครับสทชัชวาลหรือว่าท่านสทสวนเนาะครับเนาะพิกัดบ้านหัวดงตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้ท่านสทเปิดให้พี่น้องเบิ่งสามสาวหน่อยๆครับสองสาวอ่า ขึ้นแล้วหนึ่งรอบรอรอบสองเนาะท่านเนาะ
ครับ
สาวนี่สิบเจ็ดเดือนท่านนี่ขึ้นพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่าน
แต่ว่าเพิ่นขึ้นเลยเด้
ฮะ
ขึ้นแล้วเมื่อซื้อมาน่ะเพิ่นขึ้นแล้วน้อยๆครับ
ขึ้นแล้ว มาขึ้นไว้ <laughs> อืมขึ้นรอบแรกถึงสามสาวแล้ว
<laughs> แต่ว่าผมบ่ผสม ครับ
อ่ารอบสองจัดให้หนักๆเลย <laughs> ขอบคุณท่านสทเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงงัวงามๆในชุดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ
ครับหันมาพี่ก่อนครับ
เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนนะครับหาเบิงงัวงามๆแบบนี้ท่านสทมีหยังฝากพี่ฝากน้องบ่
ครับก็ขอฝากเอ่อขอบพระคุณเอ่อพี่น้อง
ครับ
เอ่อที่เบิง จูน ไลฟ์ เด้อนะครับเนาะที่ลง YouTube เอ่อที่ผ่านๆมากันหลายไฟเอ่อผมสทธนวานก็ขอขอบคุณพี่น้องเอ่อที่มา สื่อมาหาเอ่อ
มากินน้ำเย็นน้ำกัน
ที่มาสื่อมาหาหลายๆ
อืม ครับ
เออพี่น้องทางขอนแก่นทางสารคามทางร้อยเอ็ดเอ่อทั่วภาคอีสานทั้งอุบลทั้งพิมูลพุละเออทั้งปทุมราชเออฝากไปหาละเอ่อหลานสาวทั้งปทุมราชพุละ
ครับ ครับ
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อทำอ่ามาเอางัวนำท่านสอท่อไปเออก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
เออสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ
เอองัวเอาไปก็ให้ออกแม่แพร่ลูก เออให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขสุขทุกคน
อืม ครับ
เออ
คำนาคูณหลังเนาะ
ให้ค้ำค้ำคุณคูณให้เจริญก้าวหน้า
เออ ครับ ครับ
เอ่อทุกท่านทุกคนนะครับเด้อขอขอบพระคุณครับ
เออ ครับผมโอ้มื้อนี้ท่านสทเพิ่นมา สุดยอดเลยคิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง <laughs> ชุดที่แล้วมีพี่น้องบางบางท่านบ่ทันเนาะบ่ทัน
ครับชุดที่แล้วไปขอนแก่นครับ
ไปขอนแก่นนะครับพี่น้องบ่ทันชุดนี้
ฝากไปหาผู้หลาคุณพอชนะชัย
ครับ
เอ่อคุณแม่นพลอย
ครับ
เอ่อ
ชุดนี้ว่ามันว่าแม่นท่านสทไปเอางัวตัวเก่ากลับมาขาย <laughs> เพิ่นเก่งแฮงเลยพี่น้องหางัวเขามานี่ว่าแม่นตัวเก่า <laughs> สูตรเก่าเลยครับคนมักแนวนี้นะท่านเนาะอ่าขอบคุณท่านสทเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆในชุดนี้ครับขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ